ไปเปิดการ์ดอะเปิดการ์ด ไป เพื่อนๆนะชอบหางานหาการให้ผมเปิดเนี่ยเงินก็ไม่ค่อยจะมีก็จะให้หาเรื่องใช้เงินกันจังเลยเพื่อนๆเงินไม่ค่อยจะมีหาเรื่องใช้เงินกันจังเลยปะจะมีการ์ดดวงทองป่ะเพื่อนๆถ้าตกการ์ดดวงทองนี่คือถือว่า แจ๋วเลยนะ ผมเกือบจะไม่มาแล้ว15เล่ม 8M เลยเหรอ แพงจังเลยอ่ะซื้อก็ซื้อวะขาดอีก3เล่มไป
หางานหาการเงินเนี่ยทำมาแทนที่จะเอาไปซื้อตาใบตายเกิดเราซื้อเด้งเกิดให้มันลุ้น OCA ไปครับทุกคน
โพลิงต้องมาแล้วจังหวะนี้ ผมว่าน่าจะลุ่งลิ่งว่ะ OCA 3เล่มมาเหมาหมดไปเลยโอ้โหตังลดไวเป็นน้ำเลยเพื่อนๆมาเข้าตัวมาหรือยังอ่ะอีก2เล่มไป20เล่มพอดีนะเพื่อนๆตามสัญญาโอเคไหมเดี๋ยวผมใส่เข้าคลังแล้วไปเปิดตัวที่เราคิดว่าจะดวงดีดีกว่านะครับทุกคนอยู่ไหนเอ่ยและ OCA ครับทุกคนจังหวะนี้เปิดหัวทีเผลอไปก่อน1ทีตัวการ์ดอะไรวะเพื่อนๆมองไม่เห็นมองไม่ถนัดเมื่อกี้ตีบักเอกโอ้โหมึงมาบ่อยเหลือเกินและจังหวะนี้เปิดหน้าโบสถ์ไป ตีเผลอไปอีกใบหนึ่ง เกมเลนเกมลินเกมลินไม่เอาใบนี้นะเพื่อนๆไปหน้าโบสถ์โอเคนะครับเพื่อนๆนะมา หน้าโบสถ์แล้วนะหน้าโบสถ์แล้วนะไปหนึ่งโอเคซาเวดเบบี้โอ้โหซาเวดเบบี้มาอีกแล้ว โอ้โหเพื่อนๆ เกี้ยมเกี้ยมโอ้โหสงสัยเหงามาเข้าไปครับทุกคนระหว่างนี้เปิดไป1โอเคโปลิงมาจริงเฉยเลยเมื่อกี้ใครพูดโปลิงวะมาจริงเฉยเลยใครพูดโปลิงนี่ไงปากแต่ละคนนะใครพูดโปลิงเมื่อกี้โอ้โหมันมาจริงเฉยเลยดูดิ เนี่ยมันมาให้จริงๆอ่ะกด double click แทนกดฟังก์ชันอยู่ไหนไปหนึ่งที mimic เฮ้ย mimic มีราคาอยู่ไหมวะเข้าห้องไปกดอีกหนึ่งที ตีบักมาอีกแล้วมึงจะมาทั้งครอบครัวเลยเหรอมึงจะมาทั้งครอบครัวเลยเหรอไงฮึบกดอีกหนึ่งทีน็อกเชียเฮ้ยอันนี้ได้อยู่หรือเปล่าเพื่อนๆกันไกลได้อยู่นะอันนี้ได้อยู่แมงดำมาแน่ไปครับจังหวะนี้เข้าไม่รู้จังหวะนี้เข้าห้องมั่วแล้วเพื่อนๆพอเมาแล้วก็เข้าห้องมั่วแล้วเพื่อนๆนะโอเคไหมไปฮึบเมาการ์ดเข้าไปกดอีกหนึ่งทีวอนเดอร์แมนออกมากดอีกหนึ่งทีแครปการ์ดโอ้โห การ์ดปู แม่งเอ้ยจังหวะนี้เหมือนจะเข้าไม่มีอะไรกดอีกทีฟามิเลียการ์ดโอเคครับเพื่อนๆ3ใบสุดท้าย3ใบสุดท้าย3ใบสุดท้ายขอออกจากโบสถ์ก่อนขอออกจากโบสถ์ก่อนนะครับทุกคนออกจากโบสถ์จังหวะนี้เพิ่งขอพรมาและกดเลยครับผมอะไรวะเนี่ยไม่เห็นรู้จักเลยมีโอกาสจะไล่ดังเด็ดโอ้โหไอกระจาดเพื่อนๆเราได้การ์ดไอกระจาดเฉยเลยโอ้โห ไอกระจาดมาเฉยเลยเพื่อนๆแอบอยู่หลังต้นไม้และกดอีกหนึ่งที ครีมมี่การ์ดโอ้โหเพื่อนๆ teleport พอดีเลยท่อน้ำ ท่อน้ำเหรอท่อน้ำมันไกลอะดิอ่ะไปสุดท้ายไปเปิดให้เพื่อนๆที่ท่อน้ำก็ได้แต่ว่าไปเปิดที่ท่อน้ำเดี๋ยวมันจะได้ติดบักเอกอะดิเราได้ติดบักเอกมาเยอะแล้วอะ งั้นเราเอางี้ดีกว่าเราขึ้นเหนือดีกว่าไปทางเหนือโบราณว่าไว้ว่าไปข้างบนจะได้อะไรดีๆได้ครับได้ดีกว่าฟังก์ชันนะ double click โอเคได้ครับ double click มาจังหวะนี้ออกไปครับออกไปก่อน ออกไปปุ๊บเราจะกดเลยโอเคไหมออกไปปุ๊บเราจะกดเลย ออกไปปุ๊บเราจะกดเลยโอเคไหมออกไปปุ๊บเราจะกดเลยจะได้ติดบักเอกกัน เธอเจอท้องฟ้าแล้ว โอ้โหเป็นยังไงนี่กูขนาดหนีจากท่อน้ำแล้วนะไปเปิดที่ท่อน้ำเดี๋ยวมันจะได้ติดบักเอกอะดิกูหนีจากท่อน้ำแล้วมึงยังให้ตีบักเอกกูอีกโอ้โหแล้วถ้ากู ไปท่อน้ำนี่แม่งไม่ให้แต่ตีบักเอกอย่างเดียวเลยเหรอวะเพื่อนๆโอ้โหกลับครับทุกคนกลับโอ้โหกูอุตส่าห์หนีจากท่อน้ำมึงแล้วอะอุตส่าห์หนีจากท่อน้ำแล้วมึงยังให้อีกอะ แม่งเอ้ย